ทริปนี้ที่จัดมา เป็นการสะสมคุณสมบัติคะแนน ซึ่งง่ายกว่าเดิมมาก แต่ถ้าใครสะสมไม่ถึงเพิ่มเงินส่วนต่างแล้วไปเที่ยวเลยครับ นะครับ คือจัดเพื่อแจก นะครับจัดเพื่อแจกนะครับเพราะนั้นเนี่ยทริปนี้คือ อิตาลีสวิส ฝรั่งเศสนะครับ3ประเทศนะครับอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศสนะครับซึ่ง ปี 58 นี้นะครับ จะเป็นปีที่สมาชิกของ Maxx Inter Network มีความสุขมากขึ้น นะครับ ขยายตลาดง่ายขึ้น แผนผลตอบแทนแรงกว่าเดิม นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยการลงทุนต่างๆซึ่งสูงสุดเราเคยปิดกันอยู่ 350,000 โทษฮะ 35,000 นะครับ ซึ่งหน่วยการลงทุนสูงสุดนะครับที่เราได้วางออกมานะครับก็จะมีการปรับเพิ่มเติมนะครับทำให้สมาชิกเนี่ย ปิดงานกันวันหนึ่งรับค่าคอมกัน แผนนี้สามารถทำเงินได้เฉลี่ยนะครับถ้าใครทำได้อย่างล่าสุดเนี่ยแผนเดิมเนี่ยพี่จัมโบ้ก็น็อกเอาท์ก็คือวันละ 30,000 ต่อวันนะครับแต่แผนใหม่นี้ที่ออกมาเนี่ยผมมั่นใจว่าถ้าใครแน่นะครับวันละ 300,000 ถึง 500,000 ต่อวันนะครับเดี๋ยวมาดู detail รายละเอียดกันนะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าสิ่งที่เราได้พัฒนา ทุกๆมิติทุกๆด้านนี้นะครับ สมาชิกของเราจะออกไป แข่งขันในท้องตลาดนะครับได้อย่างไม่แพ้ใครนะครับเราเชื่อว่านะครับเราจะพัฒนาธุรกิจของเราทุกๆวันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับทุกการแข่งขันอยู่นิ่งไม่ได้ นะครับยุคกระแสเปลี่ยนไปนะครับยุคนี้ปี 58 เนี่ยถือว่าเป็นยุคที่นะครับมันมีการแข่งขันเยอะแยะมากมาย นะครับเพราะนั้น การ approve ในส่วนของแผนการตลาดให้กับสมาชิกนี้นะครับเดิมทีที่จะตอบโจทย์เฉพาะนะครับเดิมทีที่จะตอบโจทย์เฉพาะในเรื่องของ ผู้บริโภคและนักธุรกิจอย่างเดียวนะครับซึ่งเป็นบุคคล2กลุ่มที่สำคัญนะครับแต่แผนตัวใหม่นี้นะครับจะตอบโจทย์อีกบุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีวอลุ่มมหาศาลเลยกลุ่มนี้คือกลุ่มนักลงทุน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ในระหว่างการยื่นเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับแผนการตลาดกับหน่วยงานสคบ ผมคาดว่าไม่น่าจะเกินนะครับอย่างช้าสุดเนี่ยประมาณ1เดือนนะครับหลังจากแผนนี้ได้รับอนุมัตินะครับผมเชื่อว่าสมาชิกของเราทุกๆคนนะครับก็จะ มีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนได้เชื่อมั่นว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมกับดร.วรวุฒิในฐานะเป็นกัปตันเรือนะครับ หน้าที่ของผมคือ นำพาเรือนะครับไปสู่เป้าหมายหรือความสำเร็จเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ธุรกิจเนี่ยครับผมทำด้วยจิตวิญญาณ นะครับผมทำด้วยความเต็ม 100% เกิน 100% นะครับความฝันของสมาชิกทุกๆคนผมกราบเรียนกับพี่ๆสื่อมวลชนว่า ความฝันของสมาชิกของผมทุกๆคนนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะต้องขับเคลื่อนองค์กรและทำให้สมาชิกของผมเนี่ยนะครับไปถึงเป้าหมายไปถึงความฝันได้เร็วที่สุดและอยู่บ้านหลังนี้อย่างมีความสุขที่สุดและสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราคือ long term business นะครับเราเป็นธุรกิจ ที่เปิดออกมาและวางโครงสร้างในการทำธุรกิจแบบระยะยาวนะครับเรานะครับจ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิกมากที่สุดเท่าที่เราจ่ายได้ นะครับมากที่สุดเท่าที่เราจ่ายได้นะครับถามว่าในท้องตลาด มีหลายๆคนเห็นแผนการตลาดของเรา นะครับแล้วก็มีการไปปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมมีไหมมีแต่ผมมั่นใจว่าของเรามากที่สุดที่เราจ่ายได้นะครับแต่นะครับถ้าที่อื่นปรับเปลี่ยนนะครับเพิ่มเติมนะครับต่างๆผมมั่นใจว่านะครับ อาจจะมากที่สุดแต่จะจ่ายได้ยาวหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยนะครับ เราวาง นะครับเราวางภาพรวมของ maxx เนี่ยนะครับ ให้เป็น long term business จริงๆนะครับเพราะฉะนั้น เป็นการทำธุรกิจด้วยความตั้งใจ ผมกราบเรียนครับ การทำธุรกิจไม่ว่าสิ่งใดก็ตามนะครับจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการ เป็นเรื่องที่สำคัญ ธุรกิจขายตรง ไม่ใช่ธุรกิจขายของ ธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจเฉพาะทาง ถ้าผู้ประกอบการ ไม่มีความรู้ความเข้าใจความเข้าถึงหรือไม่เข้าถึงแก่นของการทำธุรกิจอย่างแท้จริงนะครับผมเชื่อว่าการนำพาธุรกิจเนี่ย มันไม่ง่ายที่จะประสบความสำเร็จ ธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่ใครก็เปิดได้นะครับเป็นธุรกิจที่ใครก็เปิดได้แต่ ถ้าเปิดแล้วจะนำพาองค์กรประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ง่ายเพราะ สิ่งที่ maxx ได้สร้างประวัติศาสตร์300 ล้าน นะครับ ผมอัปเดตนะครับ จบวันที่ 12 กุมภาพันธ์เราจบยอดขายที่300กับอีก8ล้านบาทนะครับ ครับ ครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ผมเพียงคนเดียว ไม่ใช่ท่านดร.วรวุฒิเพียงคนเดียว ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมผู้บริหารสตาฟนะครับท่านผู้นำต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนมีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้บ้านของ maxx แข็งแกร่งทุกคนมีส่วนสำคัญที่ทำให้บ้านของ maxx น่าอยู่นะครับแล้วผมก็เชื่อว่า Maxx Inter Network จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งเติบโตอย่างยิ่งใหญ่และยั่งยืนในทศวรรษนี้ครับครับผม
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าบรรยากาศภายนอกนะครับมีการจัดกิจกรรมได้อย่างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่วงเวลานี้ครับประตูหอเกียรติยศของเราเนี่ยกำลังเริ่มจะเปิดแล้วนะครับเราจะไปติดตามบรรยากาศภายในงานกันต่อครับกับคุณพัชราและคุณลักษิณาครับเชิญครับ
มันเป็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ต้องขอขอบคุณคุณวีรยุทธ์มากนะคะ และตอนนี้ค่ะเราสองคนก็ได้มา
ไม่เคย เสียดายเลยที่เราสละเวลาหรือ
ยืนอยู่ในงาน Maxx Inter Network กันแล้วนะคะ จะเห็นว่าคนเยอะกันมากค่ะคุณผู้ชม
ทุนทรัพย์ กำลังทรัพย์ทุกอย่าง
ค่ะ
มาร่วมงานนี้พันกว่าคน
เพื่อที่จะมา
ใช่แล้วค่ะที่
เลยนะคะ
วันนี้
สโมสรตำรวจนี่
ใช่
ผมเห็นทุก
นะคะ
ค่ะและช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการแถลงข่าวจากประธานกรรมการบริหารของ
ท่าน ผู้นำทุกท่าน ทีมมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรามีสมาชิกขึ้นเรื่อย
Max ไปสองท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะก็มาถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะ
ๆนะครับแล้วก็ศักยภาพบริษัทเราดีขึ้นมาเรื่อยๆผมก็
นั่นก็คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก่อนอื่นเราก็ไปชม VTR สำหรับผู้บริหารกันก่อนเลยค่ะ
มีความสุขมากและอยากขอบคุณทุกท่าน
ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Maxx Inter Network First Anniversary and the Honor 2.
แต่ละคนมีที่มาที่ต่างกัน แต่ละคนก็มีฝันที่ต่างใจ แม้ว่าเราจะเลือกเกิดมาไม่ได้ ก็มีสิทธิ์จะก้าวไป สู่ปลายฝัน มีเพียงใจหนึ่งใจ กับสมองและสองมือก็พอ กันถักทอก่อสร้างทางสายงามแห่งฝัน เราคือครอบครัวเกินสิ่งใดก้าวเดินไปด้วยใจผูกพัน มีเพียงแค่เธอและก็ฉันสร้างพลังให้โลกรู้วันที่ยิ่งใหญ่ อยู่ไม่ไกล เกินไขว่คว้า หากเราทุกคนร่วมกันฟันฝ่าบอกกับใจ ให้รู้ซึ้ง วันที่ยิ่งใหญ่อีกไม่นานจะมาถึง ถ้าเรายังคงร่วมกันเป็นหนึ่งเราจะคว้าชัยได้ดังฝัน ทางที่เราต้องเดินอาจต้องเจอต้องมีขวากหนามเชื่อในศรัทธาเท่านั้น จะข้ามผ่านทุกอย่างไปได้ ลุยให้สุดแรงทุ่มสุดใจเพื่อจะได้ลิ้มรสความฝัน มีเพียงแค่เธอและก็ฉันสร้างพลังให้โลกรู้วันที่ยิ่งใหญ่ อยู่ไม่ไกล เกินไขว่คว้า หากเราทุกคนร่วมกันฟันฝ่าบอกกับใจให้รู้ซึ้ง วันที่ยิ่งใหญ่ อีกไม่นานจะมาถึง หากเรายังคงร่วมกันเป็นหนึ่งเราจะคว้าชัยได้ดังฝัน
แต่ละคนมีที่มาที่ต่างกัน แต่ละคนก็มีฝันที่ต่างใจ แม้ว่าเราจะเลือกเกิดมาไม่ได้ ก็มีสิทธิ์จะก้าวไป
ลุยให้สุดแรงทุ่มสุดใจ เพื่อจะได้ลิ้มรสความฝัน มีเพียงแค่เธอและก็ฉันสร้างพลังให้โลกรู้วันที่ยิ่งใหญ่ อยู่ไม่ไกล เกินไขว่คว้า หากเราทุกคนร่วมกันฟันฝ่าบอกกับใจ ให้รู้ซึ้ง วันที่ยิ่งใหญ่ อีกไม่นานจะมาถึง หากเรายังคงร่วมกันเป็นหนึ่งเราจะคว้าชัยได้ดังฝัน
ยูฮู โอ้โห มันจริงๆสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นเพลงเรียกว่าเพลงประจำบริษัทที่เพิ่งแต่งใหม่ร้องใหม่นะครับ
และที่สำคัญนะคะเราได้สองนะคะแขกเกียรติมศักดิ์ของเราที่มาเล่น
ครับ
MV อันนี้ด้วย
เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับมีชื่อเพลงว่าสุดฝันวันที่ยิ่งใหญ่ครับ โอ้โห เพลงนี้เนี่ยนะฮะเป็นเพลงที่เพิ่งแต่งเสร็จแบบสดๆร้อนๆเลย
ค่ะ
นะครับแล้ว
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุกท่านเนี่ยเพิ่งได้มาแบบว่า
ครับ
ร่วมกันฟังนะคะฟังแล้วมีพลัง
แล้วก็เปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกด้วยนะฮะแล้วก็พระเอกมิวสิกเมื่อสักครู่นี้สองท่านนะครับ
ใช่ค่ะ เรียกเสียงกรี๊ดแบบว่าสนั่นห้องเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห คือทิ้งคราบผู้บริหารเลยมาอยู่ใน
คือ
MV นี่นึกว่าพระเอกเกาหลีนะเนี่ย
ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
ครับผมแล้วก็เพลงเมื่อสักครู่นี้นะฮะดร.ประกาศิตเลิศมุกดาเป็นผู้ร้องเองด้วยแม่
แต่ว่า ค่ะ ค่ะ โอ้โห
น่าจะไปประกวด The Voice นะฮะ
ร้องเองแต่งเองเล่นเอง
ใช้ได้เลยนะฮะเอาละฮะต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับเข้าสู่วันแห่งเกียรติยศ The Honor นะครับโดย Maxx Inter เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
Network
Maxx Inter สุดยอดขอเสียงปรบมือทุกท่านด้วยนะครับ
Network โอ้โห
โอ้โห
Maxx Inter Network
เอาละฮะต่อไปเดี๋ยวเราพบกับ CEO ทั้งสองท่านของเราเลยครับ